ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมาหาน้าวีนะคะน้าวีเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันแล้วเพิ่นจะให้แนวทางนะคะ เพราะว่าช่วงกลางวันหรือว่าตอนเช้าเพิ่นก็บ่ว่างนะคะ ช่วงนี้เป็นเวลาเกือบ ทุ่มแล้วนะคะเพิ่นก็เลยสิให้สัมภาษณ์นะคะ ช่วงแลงๆเนี่ยนะคะ ก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง FC เข้าไปฟังความฝันแนวทางของน้าวีไปนำกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ได้ ดีครับ
ได้ยินข่าวว่ามื้ออื่นน้าวีจะไป ลงปลาแม่นบ่ค่ะไปหาปลาไปแต่เช้าไปเบิดมื้อน้าบ่ว่างก็เลยมามื้อนี้
เนี่ย
ก็เป็นเวลายามคืนก็อย่าวางซั่นจั่งซี้เด้อ <laughs> มารบกวนก็ขอจัก10
บ่เป็นหยังว่าง
นาทีนะคะ
<laughs> มันก็ว่างเนาะ
ค่ะ
ช่วงเสาร์อาทิตย์ก็บ่ได้ไปขายของ
ค่ะ
ว่างเนาะ ปืนก็สิไปลงปลาเบิดล่ะ
ค่ะ
เชียงยืน
อ๋อเชียงยืนบ่ค่ะ
สารคาม
สารคาม
บ่มีบ่แม่นหยังก็ แม่นสารคามบ่อ๋อเขตเชียงยืน
ถ้าเชียงยืน เขตเชียงยืนก็สารคามค่ะจังหวัดสารคาม
เออสารคาม
เพิ่นทอดแหนี่อ่างละจักบาทหึ
แพ
อ๋อแพ 400
400 การฟัง200
อืม ถ้าน้ำบ่เลิกก็พอลุ้นอยู่เด้อเนาะหาปลาเนาะ
เม็ดเม็ดกว่า
เม็ดกว่า
น้ำบ่ลึก
บ่เลิกปานใด
อืม
แต่ว่าแต่มื้อพู้นมาน้าวีฝันเห็นปู่อีกบ่ค่ะ
ก็ฝันอยู่
ค่ะ
เพิ่นก็มาบอกคือเก่าหั่นล่ะ
ค่ะเพิ่นมาเพิ่นว่าจั่งใด
แต่ เพิ่นก็บอกเลขล่าง26เพิ่นว่า
เอาบ่
แม่น26เด้อเพิ่นว่า เน้นเน้นเน้นเลยนั่นน่ะ26งวดที่แรกเพิ่นให้71เพิ่นว่า
อืมที่มาสัมภาษณ์
แม่นเพิ่นว่าให้71แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกว่าบนล่างเนาะ
จ้า
แต่ว่าเที่ยวนี้เพิ่นว่า26ล่าง เน้นเน้นเลยเพิ่นว่า
26ล่าง
แม่น
แล้วได้จำบ่ผิดจำผิดบ่อันคลิปนั้นมันมี71กับหยังก่อหึ
69แม่น
169เนาะ
แม่น
ที่ลงไปมี169กับ71เด้อเนาะที่น้าวีให้นนทิยาไปเว้าเอาน่ะเนาะคลิปนั้น 71กับ169
71 แม่น แม่น แม่น
บัดมื้อนี้มาเพิ่นว่าจั่งใดก่อ
เพิ่นบอกว่า26เลขมันเปลี่ยนนั่นน่ะ
26 อ๋อเลขเปลี่ยน
แม่นเลขเปลี่ยน คัน เลขเพิ่นบ่เปลี่ยนก็คือถ้าแต่ว่าคันมันจะตัวเก่าคือ71 แต่ว่า
ค่ะ
ถ้ามันเปลี่ยนมันก็จะเป็น26เพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อถ้าเปลี่ยนก็เป็น26
ครับแต่ก็ซื้อ26ล่างเด้อเพิ่นว่า
อืมเพิ่นบอกให้ซื้อ26 ล่าง
ล่าง แม่นแต่ว่าถ้าสามตัวเทิงก็คือเก่า ตัวเก่า
สามตัว สามตัวเทิง169คือเก่า
แม่น69 69ตัวเก่าเพิ่นว่า
อืมเพิ่นเว้าส่ำนี้บ่ค่ะ
แม่น ก็ส่ำนี้ อันนี้ก็ซื้อแล้วเด้
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่คะ
ซื้อลอตเตอรี่แล้ว
อืม
<laughs> ฟันแล้วก็ซื้อ
ค่ะ
แต่ว่ามักอยู่26
น้าวีซื้อ26ไว้แล้ว
ซื้อแล้ว
ค่ะ
4-5 ใบไปแล้ว
ซื้อไว้แต่หลายมื้อแล้วบ่คะ
ซื้อเช้านี่แหล้ว
อืมบ่ทันได้ฝันเนาะซื้อไว้เพิ่งซื้อมื้อเช้านี้
ฟันว่านนี่ก็ซื้อว่านนี่ก็ไปตลาดมื้อนี้ก็ไปตลาดก็ซื้ออีก26
ไปซื้ออยู่ขอนแก่นอีก
26ไปตลาดยัง
ซื้อตัวกลับนำบ่ล่ะ
บ่
เอ้า
ครับ26คือ26เลย
บ่กลับเลยติ
<laughs> บ่
คือบ่กลับไว้แหน่
ก็ บ้า
คือถ้าซื้ออย่างอื่นเอาถ้าซื้อใต้ดินเอา
ถ้าซื้ออย่างอื่นเอาแต่ว่า
อืม
เลขตัวนี้มัน ปกติ ถ้าฝัน โดนแล้วเนาะเพิ่นมาบอก26มันนี่ก็ฝันว่าขี่รถ
อาๆ
ไปนำเมีย
ค่ะ
เมียนี่ล่ะ
ค่ะ
ไปล่ะเป็นวัดหรือหยังนี่แหละ บ้าน เพิ่นขึ้นไปคุยกัน ไปคุยกับเขาเป็นผู้ชาย
ค่ะ
คุยกันแบบ ไปเอากันกับเขาไว้ในความฝัน
เมียเจ้า
แม่น ในความฝันเด้
อืมเจ้าเลยไปตามเขามา
ไปตาม ไปนำกันเด้
อืม
ไปนำกันคือเขานั่งคุยกันเสียงบ่
อือๆๆ
เพิ่นก็ขึ้นไปหาเขาเพิ่นว่าไปหาหน้ากันเด้อเพิ่นว่าเทิงเฮียนเป็นเฮียนสองชั้นเนาะเพิ่นก็ย่างไปเทิงเฮียน
จ้ะๆ
ย่างขึ้นไปเอ้าก็คือ โดนแท้ผมว่า
น้าวีเลยไปตาม
คือเดี๋ยว ได้ขึ้นย่างขึ้นไปตาก ย่างขึ้นไปตากก็ได้ยินว่าเอากันอยู่ในห้อง
อ๋อเห็นเขาไปเห็นเพิ่นไปนอนนำกัน
ก็เลยได้ยินเสียงเอากัน
อืมๆๆ
ก็ได้เคาะไว้เคาะได้กับบ่ยอมเปิด
ค่ะ
มึงจะเปิดบ่เปิดบ่เปิดพังไปประตูแล้วนะ ก็ได้
ค่ะ
กะว่าจะพังไปแล้วก็โดดหนีออกหน้าต่างไปแล้ว
ค่ะ
ไปเหมือนกัน โทรหาอะไรก็บ่รับสายก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไป ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเด็กมอเตอร์ไซค์มันก็ ขี่ไปก็ยางหัว แม่มึงเอ้ยมันช่วยเนาะทั้งเมียสู้ทั้งเมียทั้งขี่รถน้ำมากยางหัวอีกมันซ้ำมันช่วยซ้ำซาก
อืมจมไปวนไป
จมไป ยางหัวเด็กมอเตอร์ไซค์มันก็26ตรงกับเพิ่นบอกพอดี
อืมตรงกับปู่บอกมอไซค์คันนั้น
มันนั่นแหละคันนั้นน่ะมันเด็ก26พอดี
มอไซค์คันนั้นเป็นมอไซค์น้าวีแม่นบ่คะ
แม่น
ก็ 26ยางรั่วล้อหน้ารึล้อหลัง
2 ล้อหลัง
ล้อหลัง
แม่น
ทะเบียน
มันก็มีเลขแค่2ตัวเนาะ
26โคโล
26ก็รอ
อืม
บ่เคยฝันจักเที่ยเด้
บ่
บ่เคยฝันแต่อยู่กรุงเทพแต่กี้นั่น
อืม
ฝันแล้วก็ถูกซื้อก็ถูก
บ่ ถ้าฝันเกี่ยวเขายามใดออกยามนั้นแม่นบ่
แม่นถ้าฝันเกี่ยวออก
เดี๋ยวท้ายๆสิพา FC ไปส่องทะเบียนมอไซค์เนาะ
แม่น นะ วันนี้ก็นำไปเนาะทั้งใจหายเนาะเมียมึงเอ้ยทั้งบนยางรถกับหัวมันหัวแม่ยามนี่ว่าซั่น
อืม
แต่มัน เพิ่นมาบอกว่า26มันก็เลยตรงกันพอดีแล้วคือยังงวดมันว่าฟันรถหายเพิ่นก็มาบอกเด้ 171เลยตรงกันอีก
เพิ่นย้านลืมเพิ่นย้านลืมเพิ่นย้านลืมเพิ่นเลยมาฝันซ้ำว่ารถยางรั่วคือ 26คือกัน
แม่น แม่น 26แต่ว่าเพิ่นเลยว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้ว่าไปแล้ว
ซื้อไว้หลายใบแล้วแต่ว่าบ่ได้ซื้อตัวกลับซื้อแต่ตัวตรง
บ่ ตรงเลย
อืม
26เพิ่นก็บอกว่า26ล่างอย่างเดียวเนาะ ก็เลยซื้อแต่ลอตเตอรี่แต่ว่าซื้ออันนั้นนำอยู่
71
71กับอิหยังก็26นั่นล่ะซื้อไว้แล้ว
ที่ว่าเพิ่นมาให้แก้มือใหม่ถ้านนทิยาจำบ่ผิดเป็น169เนาะกับ71เด้เนาะที่คลิปนั้นเนาะ
แม่น 71 อืม
เป็น 169กับ71 แต่ว่าบัดนี้มื้อวานนี่ปู่มาบอกว่าเขาเจ้าเปลี่ยนตัวเลข
เด้อ แม่น อืม
เปลี่ยนแต่ข้างล่าง
26แม่น
ข้างล่างจาก71เป็น26 แต่ว่าข้างบนยังยืนยันตัวเก่า
26 ตัวเก่า
ค่ะ
เพิ่นว่าตัวเก่าของเทิงอะตัวเก่าเด้อเพิ่นว่าเลยถามว่าอั่นสามตัวของเทิงเด้ตัวเก่าแหละเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ อืม
ตัวเก่า เลขก็ลองเบิ่งใกล้ๆมื้อเผื่อมันเนาะ
เพื่อใกล้มื้
อืม
อเลขออกงวดนี้เลขออกวันที่30น้าวีไปขายของบ่
30คือสิบ่ไปดอก
คันบ่ไปตอนเช้ารบกวนมาตั้งกล้องแหน่เด้อก็สิมาเวลาเก่า
เพราะว่า ถ้าแม่น ไปมันสิบ่มีเวลาอันนั้นเนาะคือจั่งงวดว่างหั้น
ค่ะแม่นๆคล้ายๆว่าจับปลาสองมือเนาะน้าก็เลยบ่ได้งวดที่ผ่านมานี่
เสียดาย อืม แม่น แต่ว่าบอกมันซื้อไว้เพิ่นก็บ่ซื้อ
อื
<laughs> เสียดายอยู่
ม ที่ว่าอยู่ข้างโลงศพเนาะน้าวีก็ลืมเว้าเนาะ
แม่น ลืมเว้า
เว้าแต่97เนาะอยู่โลงศพ
แม่น 79แต่พ.ศ.นั่นลืมเว้า
พ่อ
235 253นี่ล่ะ เลขแล้วคืนสุดท้ายก็มาฝันได้เหรียญ
ที่ว่า ฝันได้เรียนพ.ศ.
350
350เนาะ
ครับ
350รึ530นี่แหละเนาะถ้าจำบ่ผิดเนาะ
นี่ล่ะตัวนี้ล่ะครับ เสียดายอยู่ มันก็ตรงกัน
บ่ได้ตัดซื้อทั้งหาแต่ขายของเลยบ่ถูกเนาะบ่ได้ตัดหน้าตัดหลัง
ครับ มันก็บ่มีเวลามัน คนมาเอาเงินหลายเนาะมันคนหลายบ่มีเวลา
อืม
ยุ่ง เวลาเราไปซื้อเขาว่ามันเต็ม
อืม
เลยบ่ได้
เลยบ่ได้แต่ว่างวดนี้สิวันที่30น้าวีสิบ่ไปไส
ครับ บ่
แต่ว่านนทิยาก็สิมาอีกเด้อวันที่30ตอนเช้าเพื่อปู่เพิ่นมาเปลี่ยนแปลงอิหยังเนาะ
มาได้อยู่ดอกเพราะว่าบ่ได้ไป ครับเพราะว่ามัน ไปแล้วคนน่ะมาถามคนนี้มาถาม
ค่ะค่ะ
<laughs> ให้เขาเบิ่งเอาเองโลด <laughs> อืม
ให้เพิ่นเบิ่งเอาเองแต่ว่า คลิปแรกๆที่น้าวีบอกนนทิยาไปลงคลิป แต่ว่าน้าวีบ่ได้ให้สัมภาษณ์ให้นนทิยาไปเว้าเองคือ169กับ71เนาะที่ว่าปู่มาให้แก้มือใหม่
ครับ แม่น ครับ
มื้อคืนมื้อสองมื้อคืนหลังนี่ปู่ก็บอกว่าเขาเจ้าเปลี่ยนตัวเลข
แม่น
จาก71เป็น 26แล้วก็ฝันว่ามอไซค์ยางแตกเนาะ
ครับ ครับ
ยางรั่ว ก็เป็นตัวเดียวกัน ไปซ่องได้บ่เนาะคือมืด
ได้ อืม
เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปซ่องเนาะค่ะมันมีเลข3ตัว
อา
ไป
<laughs>
นะคะมืดจักหน่อยนะคะเด้อน้าวีแล้วก็ลังไปเอาไฟนะคะเนี่ยค่ะ ความฝันของน้าวีนะคะปู่บอกว่า เขาเปลี่ยนตัวเลขนะคะงวด คลิปแรกที่นนทิยาไปเว้าเองน้าวีเพิ่นให้ไปเว้านะคะ ว่าปู่ให้71ล่างให้แก้มือใหม่71ล่างข้างบน เป็น169หรือ196นะคะ แต่ว่าปู่บอกว่าเขาเปลี่ยนตัวเลขเป็น26ล่างค่ะ แล้วเพิ่นก็ฝันว่าเพิ่นไปตามแฟนเพิ่น รถกะยางหัวคือรถมอไซค์คันนี้นะคะก็เป็นเลข26ตัวเดียวกันครับปู่บอกนะคะ เดี๋ยวหน้าเราไปเอาไฟอยู่ นะคะ เห็นอยู่ค่ะ นะคะชัดเจนนะบัดนี้ให้พ่อแม่พี่น้อง FC จดไว้หาซื้อสลากกินแบ่งเด้อค่ะเด้อน้าวีเพิ่นซื้อไว้4-5ใบแล้วนะคะ26อย่างเดียวบ่ได้กลับจ้อยเพิ่นซื้อตรงๆนะคะ หรือพ่อแม่พี่น้อง FC สิซื้อตกกลับนำก็ได้เด้อค่ะเด้อเพิ่นว่าปู่บอกว่าล่างนะคะ เขาเปลี่ยนจาก71เป็น26นะคะ อาจเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่30 ธันวาคม 2564เนี่ยนะคะ เป็นงวดสุดท้ายของปีนี้นะคะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคๆหมานๆเด้อค่ะเด้อ